โอ้โห อันนี้มันเห็ดนางรมหลวงเลยทุกคน โอ้โห สวยมาก สวยมาก ขออภัยด้วยทุกคน กล้องกับมือกับตากับคนมันมันไม่สัมพันธ์กันเลย นี่ไม่ได้ นี่ค่ะ ดูข้างบน ได้ไม่หมดนะ มันนิ่มค่ะ มันนิ่มไม่เอา มันนิ่ม อันนี้ได้ ดู นี่ทุกคน นี่ค่ะ นี่น่าจะได้อยู่หรอก ขาเขาสวยอยู่ค่ะ อันนี้ไม่ได้ค่ะ แก่แล้วบ๊ายบาย โอ้ นี่สวยค่ะ โอเค อืม แต่อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะจะเต็มแล้วทางนี้ก็ โอเคค่ะไปต่อ จะมีดินอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดให้ทุกคนดูก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยซ่อม สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ ขึ้นเยอะเลยเนี่ย นี่ค่ะ นี่ นี่ของเก่าแห้งไปแล้ว โอเคค่ะ หืม เนี่ยเสียดาย ทุกคนจะเต็มแล้วนะ ถังที่สองจะเต็มเลี้ยว วนไปวนมานี่แหละทุกคน ฝั่งเดียวนี่แหละ มุดไปมุดมาวนไปวนมา อีกฝั่งก็มีนะคะแต่ยังไม่ทันได้ไป แต่ว่ามันก็ได้เยอะแล้วนะ โอ้สวย สวย โอเค เดี๋ยวจะ ไปเก็บเห็ดไอ้แชงกี้แมนแล้วก็จะ ออกจากป่าตัวเนี้ย มาค่ะ เก็บเห็ดแชงกี้แมน อุ้ย อุ้ยอุ้ยหาถุงเอ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน <laughs> ลูกอมเรากระกระเจน กระเด็นกระดอน ไปไหนหมดแล้วเนี่ย นี่ค่ะ เห็ดอร่อย อันนี้ก็เป็นเห็ดอร่อยนะคะเห็ดอร่อยมากเลยแหละ คือเห็ดฟางเขาเนี่ยแหละค่ะทุกคน สวยมาก เอา เพราะว่า ย่านบ่ได้มาอีกนะว้าอันนี้เสียดายจัง เห็นอากาศสามองศาก็แอบเสียวแล้วนะ แอบเสียวแล้วนะคะ ต้องรีบเก็บค่ะ <laughs> ถ้าจะหวังว่า เอ้ย เก็บไว้วันนั้นวันนี้ เรายังไม่รู้เลยจะได้มาไหม เพราะมันก็ วันนี้วันอาทิตย์น่ะ จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์ <laughs> นู่นอีกห้าวันน่ะ มัน ศุกร์เสาร์นั่นเนี่ยเสาร์ต้องมาวันเสาร์อ่ะมันก็ไกลอยู่นะตรงนี้ ถึงจะไม่ได้ขึ้นเขาก็ไกลอยู่นะ เสาร์ก็ไม่รู้ว่าเสาร์พี่ไม้เขาจะว่างอีกหรือเปล่า เก็บค่ะ สวยมากเนี่ยอยากได้อยากได้เห็ดอันนี้เยอะๆ ถ้าตัดช้าก็เร่งสปีดเอานะทุกคน ตรงหัวมุมตรง ฟันเฟือง หรือปรับความชัดชัด ถ้ามันไม่ชัดก็ปรับเองได้นะ เดี๋ยวนี้มันปรับได้นะในโทรศัพท์ของเราเองอะ สวยมาก เดี๋ยวจะเก็บทำคลิปอีกนิดนึงนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ไปวิ่งเก็บเห็ดแล้วค่ะ ไม่อยากอยู่นาน เพราะอย่างที่บอกพรุ่งนี้ทำงานค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านไปอาบน้ำอีก เพราะว่าตัวเริ่มเปียกหมดแล้วค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ ต้องอาบน้ำแล้วก็ เป่าผมให้แห้งนะ จริงๆที่ไม่สบายก็เพราะนี่แหละค่ะ ตากฝน ฝนปล่อยๆทุกวันอะ ตากฝนไง เดินจากตึกพี่ไม้มาตึกฝนอะ ทุกวันอะ ฝนปล่อยๆแล้วไม่มีร่มไงเราคิดว่าออกข้างหลังอะก็วิ่งมา ทุกวัน เสร็จไปตักไปเก็บเห็ดตากฝนเลยกับเพื่อนๆอีกโอ้ แล้วกลับมาบ้านอาบน้ำ มันดึกอะสองทุ่มกว่า อาบน้ำหัวเปียก เข้านอนเลยผ้าขนหนูมัดหัวโอ้โหเช้ามาได้เรื่องเลยค่ะ ที่แบบไม่ได้เป็นอะไรมานานมาก แต่ก็โอเคนะไปทำงานเหมือนเดิม เวลาทำงานนี่แข็งแรงมันยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะว่า เออไม่รู้คนอื่นนะเวลาไม่สบายจะนอนพักผ่อนใช่ไหม แต่ฝนเนี่ย ยิ่งไม่สบายยิ่งต้องทำนู่นทำนี่ยิ่งต้องออกกำลังกายนะทุกคนเหมือนทำงานเยอะๆให้เหงื่อออกเยอะๆจะรู้สึกดี ก็เสียดายรา มันถึงนี่ไง มาเก็บเห็ดนี่แหละ เหงื่อออกมันก็รู้สึกดีจริงๆนะ โอ้ยไกลไปไหม ได้ไหมเนี่ย ไม่เสียดาย โอ้ย เยอะอยู่ค่ะกำลังขึ้นเล็กๆกำลังขึ้นเล็กๆเยอะเลยอันนี้ได้ไหม เอาขาค่ะเอาขา ความเสียดายของฝน เอาขา ตรงนี้มี ตรงนี้ตรงนี้ จริงๆมีอีกที่หนึ่งไปดูไม่ไม่ออกค่ะ เสียดายมาก โอ้โหดอกนี้คือแบบโอ้โห เธอใหญ่มาก เห็นหรือเปล่าทุกคน ตั้งกล้องทิ้งไว้ เสียดาย ตรงนี้ก็มีรอยที่แบบว่า เอเขาตายไปแล้วนะ อันนี้คือขึ้นใหม่อีกนะเนี่ย เคยขึ้นน่าจะขึ้นพร้อมกับรอบโน้นนะคะ เห็ดไก่ทอดรอบแรกค่ะ ก็เป็นเห็นเขาเป็นหมึกเนี่ย เป็นหมึกเพียบเลยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นหมึก แสดงว่าเขาก็ออกไปแล้วรอบนึงนะคะ โอเคหมดแล้วเห็ดไก่หนึ่งกออยู่นู่นใช่ไหมเนี่ย อุ้มช้ำฝนค่ะ เสียดายมาก โอ้โหเห็ดไก่อะไรทำไม ใหญ่จัง ดูเปรียบเทียบกับน้องๆกลุ่มนี้ตัดเยอะหน่อยเสียวทุกคนภาวนาช่วยกันไม่ให้ศูนย์องศา ถ้าไม่ศูนย์องศาคือฝนมีโอกาสเก็บเรื่อยๆนะ ตอนนี้สามเองค่ะ โอ้ <laughs> เจอเห็ดผึ้งขาลายแบบนี้อร่อยเนี่ย แบบนี้จะไม่ค่อยมีหนอน ดู อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย ปีนี้เห็ดไก่ใจดี เห็ดไก่ใจดีไม่ว่าอะไรเดี๋ยว ฉันไม่เคยเห็นพวกเธอในป่านี้เลยนะ สงสัยเห็นว่าทุกคนมันเกิดขึ้นอยู่กับสภาพอากาศกับฝน ปีนี้ฝนหลายหลายป่า阿拉斯ก้านี่แบบสมบูรณ์มากเลยนะ สมบูรณ์ที่สุดในสามโลก <laughs> คือว่าเนาะมันมีไอ้หน้าร้อนแค่สามเดือนเนาะก็จะไม่มีอะไรมาทำลายธรรมชาติมากมายนะ เขาก็เลยธรรมชาติเลยยังอยู่อะ นี่ค่ะว้ายเอาทุกคน อันนี้มันคือตลกแท้ <laughs> เห็ดดอกนี้ตลก เก็บไป อันนี้อร่อย เอาไปให้เปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวพอดีเลยเนี่ยพักกินข้าวกันไม่ต้องทำอะไร ช่วยกันตัดขาเห็ด วันนั้นก็เก็บเห็ดไอ้พวกหัวหน้าเขาส่องใหญ่ทำอะไรกัน <laughs> ได้ไหม อุ้ย อันนี้ไม่เอา อี ไม่เอา สวย ดอกได้ โอเค อ่า อิว อิว นี่ไม่เอาค่ะ โอ้ทุกคนเสียดายเนาะ ได้หรือเปล่า <laughs> ทำไมอยากกลับบ้านแล้วทุกคน สามีบอกพอหรือยัง ถังที่สองแล้วนะ นิ่มนิ่ม เสียดายเห็นไหมเนี่ย เจอกันปีหน้า อืม สวยอยู่ค่ะนี่ อันนี้ ตัดอย่างเร็วนะคะ ตัดอย่างเร็ว เดี๋ยวผมก็จะ วางกล้องแล้วก็ไปวิ่งตัด เพิ่มอีกสักนิด ดูเน่าทุกคน เต็มเลยนะ ที่เน่าไปก็ ค่ะ โอเคนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวผมจะไปวิ่งเก็บเห็ดนะคะ ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย